สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไทยเรสซิ่งวันนี้เรากำลังอยู่ในบรรยากาศของสนาม บีเรสนะฮะตอนนี้ไม่รู้ว่า ถ่ายทอดสดอยู่นะฮะตอนนี้เรากำลังทดสอบการไลฟ์สัญญาณสตรีมมิ่งกับ 2 ระบบนะฮะคือ YouTube และ Facebook ในเวลาเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นใครเข้ามารับชมแล้วขออนุญาตเช็คเสียงเช็ค sound กันนิดก่อนดูบรรยากาศในงานนะฮะตอนนี้รถแข่งก็เริ่มทยอยมาแล้วฮะไม่รู้ขึ้นหรือเปล่าตอนนี้ เราก็ยังไม่เห็นนะว่า Facebook ขึ้นหรือเปล่าก็ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะฮะ ขึ้นไหม ทำไมไทยเรสซิ่งยังไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ เป็นการทดสอบครับอย่าเพิ่งตื่นเต้นผมตื่นเต้นกว่าอีกเพราะถือว่าเป็นการทดสอบครั้งแรกนะฮะถ้ายังไม่ได้ก็เดี๋ยวจะลองทดสอบใหม่แล้วกันเนาะ มีเกิดเหตุการณ์ขัดข้องนิดหน่อย ขออนุญาตครับไปดู YouTube แป๊บหนึ่งนะขึ้นเปล่า YouTube ขึ้นไหม ขอเช็คแป๊บหนึ่ง ไทยเรสซิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ ส่วน Facebook ยังไม่ขึ้น ชิบหายแล้วยังไงเนี่ย ตอนนี้เราอยู่กันที่บรรยากาศ สนามบีเรสนะฮะ อ๋อตอนนี้ Facebook ยังไม่ขึ้นนะครับขออนุญาตสักครู่หนึ่ง กำลังคิดว่าเกิดเหตุอะไรขัดข้องทางเทคนิคหรือเปล่า น่าจะเทคนิคนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาดูก่อนครับใน YouTube เราไลฟ์สดใน YouTube ก่อนแล้วกันที่เหลือเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนึง นะตอนนี้อยู่บรรยากาศสนามบีเรสสิ่งที่ตามมาตอนนี้คืออาจจะมีเพลงเล็กน้อยเราก็จะพยายามไม่ให้โดนเพลงนะฮะ
โอเคครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณยางดีเซนติ ไทยเรสซิ่งด้วยนะครับไลฟ์สดให้ได้ชมกันผลิตภัณฑ์ยาง
ตอนนี้เรามาดูรถคันนี้ดีกว่า ครับ
แล้วก็นักแข่งทีมแข่งครับเอาลานก็ได้จะเป็นการซ้อมในช่วงสุดท้ายครับ สติ๊กเกอร์ปิดด้านหลังนะพี่หลังกระจกอย่างเดียวเท่านั้นคนจบอยู่ข้างบนเดี๋ยวมองไม่เห็นนะครับ สำหรับทีมแข่งที่ยังไม่มีผลิตภัณฑ์ยางดีสติใช้ในการแข่งขันในวันนี้นะครับเรียนเชิญเลยนะฮะ ที่บูธบริเวณ หน้า track เลยนะครับบริเวณจุดสตาร์ทนะครับแจก 10,000 บาทเหมือนเดิมครับจากดีเซนติครับเพราะฉะนั้นนักแข่งทีมแข่งเดินทางมาถึงแล้วโอเคเอารถลงมาซ้อมได้เลยครับ ซึ่งวันนี้ควบคุมการแข่งขันโดยคุณเอกโซทัศน์ครับ ก็น่าจะเป็นชิงไฟทั้งหมดทุกรุ่นนี่แหละตามกติกานะฮะที่เราได้จัดการแข่งขันมานานนับหลายๆปีครับ สองฝั่งนะครับสองต่อเนื่องนะครับประมาณ1 ทุ่มตรงเราจะเปิดการแข่งขันก็เหลือเวลาไม่เยอะละประมาณ20 นาที
โอ้60 ฟุต 1.8 ถือว่าใกล้เคียง
ซ้ายขวา AB เลยนะครับการซ้อมนะครับ
ต้องบอกนิดนึงครับว่าแม่เวลาตอนนี้ออกมาค่อนข้างจะดี
แดดร่มลมตกอากาศดีทิวทัศน์สวยงามครับ
แต่ตอนนี้ปัญหาเกิดขึ้น ตรง พยายามจะไลฟ์สดใน2 Channel พร้อมกันแต่ผมยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเลยต้องรอเซตระบบแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องกลับมาใหม่อีกรอบนึงนะฮะ
สนุกสนานกันในตอนนี้กับ7รุ่นการแข่งขัน ขอบคุณ